โอ้ โอ้ยดูวิวดีมากเลยอ่ะ
ข้างล่างด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยถึงทุกถึงโน่นเลยเหรอ
ใช่ครับสุดต้นทุเรียนฝั่งนู้นเลยครับผม
อ๋อถึงอ่ะโอ้โหเยอะเหมือนกันอันนี้อยู่กับอำเภออะไรสอยดาวเหรอหรือว่าอำเภอ
โอ้โห
อ่า
เมือง
หมายถึงที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อำเภอมะขามครับ
อ๋อ ครับ
อำเภอมะขาม
ใช่ครับ
อ๋อที่พักด้านโน้น
อืม
เออน่านอนเหมือนกันเนาะ
โอ้มันเห็นวิวแบบสุดลูกหูลูกตา
วิวแบบ อลังการมาก บานอฟฟี่เหรอ
เป็นไง อันนี้เค้กทุเรียนนะคะ
ไม่แพงนะ100 กว่าบาท
อืมทุเรียนสดเหรอ
อ้าว
อ๋อกินเลยกินเลย
มีช้อนมีช้อน
เออ129 บาทตรงเนี้ย
มีพิซซ่าทุเรียนด้วยจ้ะ
Snow Onion Chicken อ่ะ129เอง
ดีมาก
อะไรอ่ะน่ากินจัง
กาแฟทุเรียนปั่น
ลองดูดีจัง
<laughs> กาแฟทุเรียนปั่น
เนี่ยเหรอ155ไหนผมชิมมั้งดิ รสชาติเป็นไง
ก็ไม่มีทุเรียนนะ <laughs> ก็คือกาแฟ
อ่ะ
เหมือน ไม่สัมผัสดี
เหมือนกาแฟปั่นทั่วไปอ๋อแต่เวลาพูดมีไอ้นี่นิดนึงมีความแบบทุเรียนออกนิดนึง
มันมัน มันมัน
ลอง
มันใส่นมวะ
ลอง
มัน
อ๋อ อ๋อ
ไม่มันทุเรียน
ไม่รู้อ่ะ
อร่อยอยู่นะ
ใส่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
มันเนียนดีนะก็รสชาติดีนะ โอเค
ไม่ไม่กินยากเกินไป
ขอพูดคำหยาบแม่ง
ทำไม
อร่อย ขอพูดคำหยาบขออนุญาต
อืม
แม่งเอ้ยอร่อย
ใช้ได้นะ
ใช้ได้คุ้มค่าแบบไม่แพงเวอร์
อืมคุ้มค่า
แล้วก็อร่อยกับสิ่งที่ใส่ค่ะ
ไม่แพงด้วย
อืม ลิ้มรสความอร่อยให้มันอยู่ยาวนานกับเรา
ละเมียด
ละเมียด อืม
ตอนเช้าบรรยากาศน่าจะดีมาก
เออ
กับเย็นๆอ่ะเนาะพี่เหรอ
อืม ใช่
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
แบบ อะ
แม่ธรณีโอ้โหมูทั้งมูทั้งแอคทิวิตี้
เออ ใช่
นู่น เขาบอกว่า ที่พักอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
นู่น โฮมสเตย์ มีที่นั่งข้างล่างเหรอ
ไปค่ะไปลองดูกัน ต้นนี้ แล้วก็แบบ องแบบ ไปจ้ะ ไปจ้ะ อิสโครงเพลงค่ะ ไอ้เธอแบบ นั่งเหม่อลอยซื้อกาแฟแล้วนั่งเหม่อลอยตรงนี้ได้เลยจ้ะ
คือแบบ จึงว่า
เออมันดีมากค่ะ
จัดปาร์ตี้ได้เยอะมาก
สุดยอด
โอ้
แบบ
ดีจัง
เนาะ
อืม
วันไหนเบื่อเบื่อเนาะมานั่งแบบปลดปล่อยอารมณ์อ่ะ <laughs> ต้องปลดปล่อยอารมณ์ด้วย เราไม่ร้อนเลยอ่ะ ชิลๆแบบดีจัง
เออ
มองวิวไปสุดลูกหูลูกตา สวยมากค่ะ ไปดูข้างหน้าก่อนก็ได้ค่ะ ข้างหน้าคือ อ๋องั้นเราเดินอ้อมให้เขาก็ได้ <laughs> เผื่อบุญกุศลนี้จะหนุนนำ <laughs> ให้เวลาเราเดินมาถ่ายพรีเวดดิ้ง
ที่นี่เลยเหรอ
จะไม่มีใครมาขัดขวางเรา <laughs> อ๋อ
เปิดเซ็นทรัล
มาโบสถ์ค่ะ
ที่ดู ถ้ามีข้าวก่อน
เรา อ๋อ
ฝั่งนี้แดดจ้า ไปถ่ายรูปข้างหน้านะ โบสถ์ใหญ่แบบ มันมีถนนคนเดินนะที่เขารีวิวอะแต่ก็ไม่รู้ตรงไหนเนี่ย
ตรง ที่เป็น อะไรนะคะ ชุมชน ริมแม่น้ำจันทบูรเนี่ยก็คือฝั่งตรงข้ามเรานี่เอง
แม่น้ำจันทบูรณ์
อ๋อ
ใช่ เราอาจจะมองเห็นโดยไม่ต้องข้ามไป หรือแต่ถ้าเราอยากจะเดินไปด้วยก็แค่ข้ามไป
โอ้ยแต่ทำรั้วไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้าอุตส่าห์ทำ
อืมอ๋อเขามีพิธีการเหรอขออภัย
สูงมาก
พี่เขายังแต่งกันเลย จบไม่ได้เข้าไปค่ะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปดูแล้วเพราะว่า
ดูได้ไหม
ไม่ค่ะไม่ถ่ายเห็น
ปิด
เสร็จยังอ่ะ
มาปิด
อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ๋อยังไม่เสร็จ <laughs> อ๋อเขามาจัดงานแต่งที่นี่ค่ะ
แต่งงานตามศาสนาคริสต์
อดค่ะอดดูค่ะ อันนี้เป็นชุมชนนะคะ คาเฟ่อเมซอนเป็นแบบนี้ น่ารักเชียว
เฮ้ยนี่คาเฟ่อเมซอนนะนั่งนะ
คาเฟ่น่ารักเนาะไปยืนเร็วยืนเร็ว
นั่งได้เยอะ
ถ่ายเร็วถ่ายเร็ว ดูดีมานี้อีกมาอีกมี ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกลเออ
หมดแล้ว
เนี่ยอุ๊ยตายแล้วเงียบสงบจัง
บ้านท่าเรือจ้า
ทำไมลมเย็นจังเลยที่นี่ หน้าหนาวมาเยือนแล้วแน่เลย <laughs> ปกติมีแดดมันจะลมร้อนๆไงทีนี้แบบ
ลมสบายเนาะ
ลมเย็นสบาย นี่ไงสะพานในตำนาน ระวังสุนัขดุอ่ะเบี่ยงเลยจ้ะ เราเป็นพวกระวังอยู่แล้ว <laughs> สุนัขเราก็ถูกกัน แต่เราก็แอบมองเขานะ อุ๊ยเราเดินไปตรงนี้กัน แต่ว่า ชุมชนจะอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้น ตลาดลานวัฒนธรรมชุมชนจันทมินนี่ไปเลยใช่ไหมให้ ไปชุมชนริม ข้ามไปขอบคุณค่ะ
ก็โถแม่
เดินอยู่บนสะพานนะคะ
ฟินจัด
สะพานนี้ระมน อ๋อนี่ไงนี่เขามีที่ให้ถ่ายรูปค่ะตรงนั้นค่ะ เขาวาดรูปเป็นแบบ มุม ให้ถ่ายรูปค่ะ จันทบูรณ์ Waterfront Community ขนมบูหงาอุ้ยนี่ไง
ปลาจอบบูหงาลำเผือกนะคะ
บูหงาลำเจียก
นะคะโอ้ยวน
นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ อ๋อ ขนมโซเล้ง
ยาหม่องไหมคะ
ค่ะ
ของจันทบุรีนะคะขออนุญาตแจกค่ะหอมเดี๋ยวค่อยมาซื้อหนูนะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไง
หอมอยู่
หอมใช่ไหม
เดี๋ยวกลับมาครับ
อืม มันมีขนมไม้อ๋อ ตุ๊บตับตุ๊บตับ น้ำมะปี๊ด
อันนี้คือหรอ
crispy egg cake
อ๋อมาปี๊ด
เชิญค่ะ
Hello.
ขมิ้นคาเฟ่ ทุกร้านมันมีอะไรให้แบบเขาเดินเข้ามาแล้วเขามีอะไรดูไง ซื้อไม่ซื้อว่ากันแต่ว่าถ้าคนมาเยอะๆมากขึ้นเขาก็ซื้อเองแหละ
สะอาดด้วย
เหมือนเขาก็ดูแลหน้าบ้านของเขาเองหรือเปล่าไป ไปดูสิ
น่ารักดีอ่ะเข้าใจทำมาก
อ๋อมีอัญมณีหินนำโชคมาเบิ้งเนาะสู
นำโชคไปเลย
นำโชคไปเลย แต่ว่าเอาไม่มีบอกว่าเหมาะกับวันอะไรใช่ไหม
นี่ไงความหมาย
อ๋อ หินหยกน้ำผึ้งช่วยเสริมโชคลาภทางการเงินดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยทรัพย์สิน ค้าขายรุ่งเรืองช่วยให้พ้นจากปวงภัยข้างหลังทั้งปวง
ข้างหลัง <laughs> อยู่ไหนอ๋อ
หิน อมาโซไนท์เสริมสร้างความมั่นใจช่วยนำพาความโชคดีเงินทอง และความสำเร็จเสริมดวง เสี่ยงโชคเธอเสริมดวงเสี่ยงโชค ช่วยเพิ่มพลังบวกความคิดสร้างสรรค์
ค่อยๆอ่าน ค่อยๆอ่านใจเย็น
หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เหมาะกับเราหาสิ่งที่เหมาะกับเรา
ชอบแบบอย่างเงี้ย ชอบสไตล์แบบ ล้วงก่อนล้วงก่อน ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ล้วงหินที่เหมาะกับเราอ่ะก็ได้หินหยกน้ำผึ้งเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับ ร้อนไหมคะ อ๋อสุดหล่อ อันนี้คือแบบความร่ำรวยสุดจุกๆไปเลยอะนั่งหินไหมห้าสี
ลุย
ราชาแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยนำมาซึ่งความร่ำรวยมีโชคลาภและเงินทองไหลมาเทมา สุดยอดไปเลย หนึ่ง
อ่ะ คือ
ฮะ อะไรจ๊ะ
แม่
อ้าวชิป <laughs> ขอโทษนะคะ
หน้าเหมือนตัวอย่างเลย
หอมปลาหมึกมันคืออะไรคะปลาหวาน
เออ
นี่ <laughs> พอได้กินปุ๊บชาร์จเดินชาร์จเลยค่ะปลาหวานย่างจันทบุรี
ใช่
กำลังเดินเข้ามาเลยแบบเดี๋ยวหนูชิมเอง <laughs> เหมือนจะหิว อ่ะโอ้ร้อน
ขอบคุณค่ะ
ชิมไหมเปล่าเราซื้อมาแล้วนะ
ค่ะอร่อยชอบกิน
นี่รวมพี่เอแล้วเหรอ
นะ
ของพี่เอแล้วเหรอ
คนละถุง
อืม
ใช่ใช่
แม่เอ้ยแม่เอ้ยเพื่อน
อะไรเหรอ เดี๋ยว มองไม่เห็น ไปทางไหนดีนะ ทองดีตรงป่าย เฮ้ยผ้าป่า ผ้าป่าสามัคคี เสื้อจันทบูรณ์น่ารักดี
กางเกงเลน
ผ้าถุง ขายอะไรคะเนี่ย
ป้าขายดีไหมอ่ะ ขายได้ไหม อุดหนุน
ได้เลยโอโจ้ด้วย อืม ได้ค่ะ
ที่ตรงระเบียงข้างบนสวยนะคะถ้าต้องถ่ายฝั่งเข้ามา
ฮะ อ๋อข้างบนข้างบนเป็นร้านเหรอคะ
ข้างบนเป็นลายฉลุโบราณ
ตรงตรอกค่ะ ก่อนออก
กินเลย
นี่ประทับใจยาดมกัน
กินไหม กินเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ 40 3 ขวด100เดียว
เท่าไหร่ เพื่อนเอานี้อาสาปะ
อืม
เอาไหมเรามาหารกัน
สามคนใช่ 30 คนเลย
คนละ คนละ 35 เออ
ได้ได้ค่ะได้
ก็3 ขวด 100
ได้ แล้วก็ แล้วแก้ปวดเมื่อยก็มีนะอันนี้ไปค่ะ
น้ำมะปรีค่ะ
หอมเดินไปมาเออมีของอยู่
มันหวานเปรี้ยวๆอะ
เป็นโอท็อปดูก่อนได้นะคะ
ทำเองเหรอครับ
อารมณ์เหมือนบ๊วยนิดหน่อยค่ะ
เอาเป็นของยากทางที่จะร้อนของเรา อ๋อคนละแพ็คแพ็คเดียวอ๋อ
อันนี้ยาดมนะคะ ดมแล้วชื่นใจเลยกลับมาซื้อ
ขนมจูลิงขนมโก๋โบราณครับ น้ำมะปี๊ดไอติมจรวดค่ะปลาย่างเตาถ่าน
ทุเรียนด้วย ออกมาจากชุมชนจันทบูรริมน้ำแล้วนะคะ น่ามาเดินมากก็คือหลังจากที่เราเดิน โบสถ์ด้านหลังเสร็จใช่ไหมคะ ข้ามสะพานค่ะ ไปตรง ชุมชนจันทบูรริมน้ำนะคะ เขาจะมีของเปิดขายเป็นระยะระยะเลยนะคะ มีทั้งเพชรพลอย พวกงานฝีมือน้ำมะปี๊ด อุ๊ย <laughs> ลืมปิดฝาค่ะ เราก็สังเกตได้นะคะ จุดนี้คือ สะอาดสะอ้าน ทุกที่เลย
มีที่จอดรถก็มีสัดส่วน
อะไร emergency เลยค่ะโอ้โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไรเยอะพระปกเกล้าเหรอ ใหญ่นะ
ที่ออกกำลังกายค่ะ
เป็นเมืองคลาสสิกเนาะ
ในที่สุดก็มาถึงบ้าน 2462 ที่มีเพลงวนิดาคลอต้อนรับเราอยู่ คุณอะไรนะ พระเอกชื่ออะไรนะ
มีต้นโพ
คุณจักรค่ะ เอ้ยดูด้านหลังนี้ นี่ แล้วก็คือแบบ ฉันใส่ prop ได้มาถูกต้องมากค่ะ <laughs> แต่เราควรจะใส่สุ่มนะคะ
เดินยังไง
เดินยังไง โอ้โห โอ้ฟ้าสวยมาก
อาหารก็เป็นไทยๆเลยจ้ะ
อาหารไทยค่ะ โอ้ อารมณ์จะมางานบอลลูนก็ไม่ปาน <laughs> ร้องเพลงนี้ได้อยู่นะ ขอนึกก่อนว่าหนังเรื่องอะไร
รู้จักมาสวรรค์
ไม่ใช่ นี่รัก นี่รัก อ่ะ ลองบ้าง ลองบ้าง ค่ะ ตอนนี้กลับมาที่ห้องพักแล้วนะคะ หลังจากที่ตะกี้นี้เราไปกินข้าวเย็นกันที่ห้องที่ร้านอาหารชื่อบ้าน 2462 ก็จะเป็นบ้านเก่าสมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะ นำมารีโนเวทตกแต่งใหม่ แล้วก็เปิดเป็นร้านอาหารนะคะ ให้บรรยากาศที่ดีมากนะคะ มีเพลงคลอคลอสมัยแบบคุณพ่อคุณแม่เรายังสาว หรือว่าสมัยที่เราแบบยังเด็กๆเรานี่คือแบบ 40 อัพอะนะคะ ก็ ให้ความรู้สึกสงบร่มเย็นนะคะ ก็แนะนำเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ถ้าเกิดใครอยากเป็นแบบชิลๆพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวก็แนะนำที่นี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรานัดกันประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ก็ ว่าจะไปเที่ยวที่ คุ้งกระเบนค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ